เราก็จะมีการประชุมทุกไซต์งานทุกๆสัปดาห์ด้วยเหมือนกัน
ครับ
ว่าสัปดาห์นี้งานไปถึงไหนแล้วเราจะเร่งตัวไหนยังไงบ้างมีงานที่เราติดขัดในส่วนไหนในหน้างานหรือว่าในฝ่ายผลิตเราก็จะคุยกันภายในองค์กรเรา
ครับ
ครับ เราก็มีพวกส่วนงานต่อเติม
ครับ
บางส่วนที่เราบางทีลูกค้าถามหาเช่นเอ่ออยากจะเปลี่ยนกระเบื้องห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่อยากให้ช่างอื่นเราก็เลยต้องจำเป็นที่จะต้องมีทีมตัวนี้
ครับ
แล้วก็แต่เราพอเรามีทีมพวกนี้เราก็สิ่งที่เราทำมากไปกว่าสิ่งอื่นใดคือเรารีบพัฒนาองค์กรเรา
ครับ
พัฒนาศักยภาพของช่างเราการปูกระเบื้องแบบไหนยังไงบ้างเครื่องมือที่เราจะต้องแบบนำสั่งเข้ามาอย่างของผมเนี่ยผมสั่งเครื่องตัดกระเบื้องความยาวเมตรยี่สิบ
ครับ
ซึ่งที่อื่นเขาก็ยังไม่สั่งกันแต่ผมสั่งเป็นเครื่องตัดเลยจริงๆไม่ได้แพงเลยราคาเราตามท้องตลาดทั่วไปขึ้นอยู่กับลูกค้าเลือกวัสดุแล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังทำ
ครับ
product ของเราเองด้วยซึ่งจะเป็นราคาที่ย่อมเยาลงแต่วัสดุก็คงจะไม่ใช่เป็นวัสดุแบบ interior แต่เป็นวัสดุอีกชนิดหนึ่งที่เรากำลังจะมาทำตลาดเพื่อตอบสนองกับลูกค้ากลุ่มที่ไม่ได้มีงบเยอะแต่ว่าอยากจะทำห้องให้ดูดีอย่างเงี้ยเราก็จะแนะนำเขาแล้วรวมไปถึงรูปแบบที่ตายตัวที่ถูก fix เอาไว้ละแต่ว่ารูปแบบของเราเนี่ยหน้าบานตู้อย่างเงี้ยอย่างตู้เสื้อผ้าหนึ่งใบเรามีหน้าบานตู้ให้เลือกประมาณสี่สิบกว่าแบบก็ถือว่าเยอะมากแล้วก็หลายสีด้วยอะไรเงี้ยก็ให้ลูกค้าได้เลือกได้ว่าจะชอบแบบไหนยังไง